สวัสดีครับ ผมคาวะนะครับวันนี้นะครับ เราก็จะมาถ่ายรูปถ่ายแบบกันถ่ายธีมอะไรครับพี่นัท เขาเรียก เขาเรียกธีมอะไร
เป็นเป็น Korea style
เป็น Korea style นะครับถ่ายคู่กับน้องทานแล้วเราก็ได้ พี่นัทนะครับ นี่พี่นัท ช่างภาพช่างแต่งหน้า ช่างทำผมมืออาชีพ
ไม่มีอะไรเชื่อมึงเลย
<laughs> เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาให้ชมครับ
Every time I see you 그대 눈을 볼 때면 자꾸 가슴이 또 설레어와 내 운명이죠. 세상 끝이라도 지켜주고 싶은 단 한 사람.
ภาพจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเบื้องหลังกันว่าเป็นไงกันบ้าง คือ คือตอนนี้อาจจะเฮฮานะ แต่ภาพของเราในธีมวันนี้จะเป็นแบบลุคนิ่งๆ แบบ Korea Korea style
เนี่ยครับลูกมองกล้องช้าๆเออช้าๆ เอาโอเค เคดีหรอแล้ว มองกล้องเด้อ อ่ะพร้อมหนึ่งสอง ยี่คอแข็งเกินไปโลกมันเออ
เจอได้
มึงขโมยซีนน้องเอาล้มบังน้องเหี้ย ถือดีๆกัน
อ๋อ ถือขึ้นไป
กันแกล้งดิ ร่มกันเด็ด เดี๋ยวอ่ะปอนให้ดูถือร่มอย่างนี้ เดี๋ยวหันเออเดี๋ยวครับ
ตอนนี้ก็ฝนตกแรงมากครับ
มึงอย่าพูด
<laughs> คือมันจะตกจริงแล้ว พอตกจริงถ่ายไม่ได้
ให้ดีนะปอนกดหน้าลงนิดนึงลูกที่ก้าวหน้าเข้าไปอีกก้าวเข้ามาในกล้องอีกนิดนึง
เอ้ตอนนี้เราก็ ถ่ายเสร็จแล้วไปแล้วนะครับ ชุดหนึ่งเหลือชุดที่สองกำลังเพิ่งแต่งตัวเสร็จ
อ๋อนี่ลูก
แป๊บนึงครับ ลูกลูก ลูกทำอะไรลูก อันนี้ฝนจะตกต้องเตรียมของเก็บของนะ บรรยากาศฟ้าครึ้ม เดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศตอนถ่ายกันครับผมไปดูกัน
เออ เออหน้าแบบเวียงเวียงนี้แหละ เชี่ยหล่อ
ไงครับ
ได้อยู่ เดี๋ยวกูไปบีบหน้าให้ให้เล็กลง แล้วมองเออใช่
Every time I see you
ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับ ชุดที่สองเดี๋ยวเราจะไปถ่ายชุดที่สามกันเป็นไง เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่ง ดูปอนนี่เห็นบ่นว่าแบบ ง่วงนอน
ง่วงนอน มัน
เป็นไงครับ
คอแห้ง มันไม่สดชื่นอ่ะ
คอแห้งนี่ไงนะ
น้ำปลอม
คอแห้งแล้ว
เมื่อกี้บอกแล้วให้ซื้อน้ำเข้ามาบอกว่าตรงนี้ไม่มีอะไร
อันอันนี้อ่ะคอแห้งอันนี้อ่ะคอแข็ง
อืม มีอะไรจะเถียงไหม เขาบอกเขาคอแข็ง
รู้ๆกันอยู่ นี่ก็เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นแบบแนว Korea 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 style คือแบบประเทศไทยหนาวมาก
มองกล้องบ้างอี้ ปอนกดหน้าลงลูก อ่ะเดี๋ยวเอาออกมาเลยสองคนยืนตรงนี้
ทุกคน เฉียงมาก
ไอ้อี้มองไปนี้ เออคราวนี้ยืนห่างแล้วก้มอย่างนี้แล้วมองกล้องแล้วเออระวังเงาหัวมัน หน้าเราจะดำโผล่มาทางนี้ ปอนคนเดียวที่มองกล้องเด้อ เออ ปล่อยมือไปตรงๆเลยเออ หนึ่งสองเฮ้ยไม่ต้องถ่าย
พี่นัทครับ
ไอ้ที่คุมหัวไปไหนแล้ว
อันนี้พี่นัทตากล้อง ตากล้องแต่เขินกล้องนั่นใช่ปะ
ไอ้ผ้าคลุมหัวไปไหนแล้ว
เดี๋ยวยังไงนะครับ ก็ฝากติดตามรูปภาพเซตนี้ของเรา แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ Kawaii San ครับ แล้วก็นั่นแอนดิวอย่าลืม แอนดิวกิตติกรนะครับป้อนจีจี้ นะโมนะ
ปีเตอร์ Official Live
โอเค
ไม่มีช่อง
เอาเหรอ แล้วก็เพจพี่นะเอ้ยเพจพี่พี่นัทนะครับ ผมจะ ติดไว้ตรงนี้นะครับ
มึงรู้เปล่าวะสตูดิโอวันบายนัท
ส สตูดิโอวาน
ทุกคนเข้าไป
บาย
บายนัท
ดูได้รูปสวยมาก
อ่าวันนี้รูปสวยมากครับ
ไหนบอกว่าไหนบอกมึงเคยเข้าไปดูเพจกูไง
<laughs> โป๊ะแล้วหนึ่งเคเข้าไปอยู่เคเข้าไปดูอยู่
กูรู้แล้วว่ามึง
<laughs> ครับยังไงก็วันนี้ก็พอแค่นี้ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย